ทุกคนเคยเห็นสัตว์เป็นโรคพิษสุนัขบ้าไหมคะ และนี่คืออาการของสัตว์ที่เป็นโรคนี้สำหรับเคสนี้นะคะ มาที่คลินิกด้วยประวัติอยู่ดีๆ น้องก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนนั่นก็คือก้าวร้าวขึ้น น้ำลายไหลมากผิดปกติ กลืนน้ำกลืนอาหารลำบาก มีอาการทางประสาทกระวนกระวายอย่างที่เห็น และเมื่อพี่หมอกานซักประวัติเพิ่มเติมข้อมูลที่ได้มาคือ น้องไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และมักโดนสุนัขจรแถวบ้านไล่กัด ทั้งหมดนี้คือข้อมูลสำคัญที่บ่งบอกว่าสุนัขเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า พี่หมอกานจึงทำการตรวจเพื่อคัดกรองเบื้องต้นในสุนัขตัวนี้ว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าจริงไหม ด้วยชุดตรวจ Rabies Antigen Test Kit ซึ่งเป็นชุดตรวจที่ให้ผลการตรวจรวดเร็วภายใน 5 นาทีรู้ผล โดยการใช้น้ำลายของน้องหมามาทำการตรวจ และผลการตรวจของน้องพบว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าจริง โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่สามารถติดจากสัตว์สู่คน โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัส ดังนั้นเมื่อเป็นแล้วจึงไม่สามารถรักษาให้หายได้และเสียชีวิตเท่านั้น เชื้อโรคจะมีมากอยู่ที่สมองและน้ำลายของสัตว์ที่มีเชื้อ ดังนั้นเมื่อสัตว์ที่มีเชื้อไปกัดสัตว์ตัวอื่น จึงทำให้สัตว์ตัวอื่นติดเชื้อจากสาเหตุนี้ หลังโดนกัดระยะฟักตัวของเชื้อในร่างกายสัตว์ใช้เวลาได้ตั้งแต่ 7 วันถึง 1 ปี ที่มีช่วงฟักตัวแตกต่างกันขนาดนี้ขึ้นกับปริมาณเชื้อที่ได้รับและตำแหน่งที่ถูกกัด ซึ่งถ้าหากถูกกัดบริเวณหัวระยะฟักตัวจะสั้นกว่าถูกกัดบริเวณอื่น ทุกคนลองมาทายกันดูไหมคะว่าถูกกัดในแบบตำแหน่งที่ 1 กับถูกกัดในแบบตำแหน่งที่ 2 แบบไหนที่จะมีระยะฟักตัวสั้นกว่ากัน คำตอบก็คือถูกกัดในแบบตำแหน่งที่ 2 จะมีระยะฟักตัวสั้นกว่าในแบบตำแหน่งที่ 1 เพราะการถูกกัดในแบบตำแหน่งที่ 2 อยู่ใกล้บริเวณหัวมากกว่านั่นเอง เมื่อเชื้อฟักตัวเต็มที่แล้วก็จะเข้าสู่ระยะสัตว์แสดงอาการ ซึ่งใช้ระยะเวลา 1-10 วัน และสัตว์จะเสียชีวิตในที่สุด แต่ถ้าตรวจพบว่าเป็นแล้วน้องยังไม่เสียชีวิต จะพิจารณาทำการุณยฆาตหรือยูทานาเซียเท่านั้น เพราะโรคนี้รักษาไม่ได้และเสี่ยงไปติดสัตว์ตัวอื่นรวมถึงติดคนด้วย และสำหรับเคสนี้พี่หมอกานขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่เจ็บไม่ป่วยอีกต่อไป เมื่อรู้แล้วว่าสัตว์เลี้ยงของเราเป็นโรคพิษสุนัขบ้า แล้วเจ้าของอย่างเราต้องทำยังไง ก่อนจะทำทุกอย่างเลยนะคะ พี่หมอกานขอให้เจ้าของตั้งสติซะก่อน แล้วทำตามขั้นตอนที่พี่หมอจะเล่าให้ฟัง อย่างแรกนะคะ เรามาประเมินความเสี่ยงของเราซะก่อนว่ามีโอกาสติดเชื้อจากสัตว์ของเรามากน้อยแค่ไหน โดยเราจะแบ่งวิธีประเมินออกเป็น 3 ระดับดังนี้ ระดับที่ 1 การสัมผัสที่ไม่ติดโรค นั่นก็คือการถูกตัวสัตว์ ถูกสัตว์เลีย สัมผัสน้ำลาย หรือเลือดของสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า โดยที่ผิวหนังของเราไม่มีแผลหรือรอยถลอก การสัมผัสในระดับที่ 1 นี้ควรล้างบริเวณที่สัมผัส พร้อมรีบไปหาหมอ หมอที่ว่านี่คือหมอคนนะคะ เพื่อประเมินว่าจะต้องฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าหรือไม่ ระดับที่ 2 การสัมผัสที่มีโอกาสติดโรค นั่นก็คือการถูกตัวสัตว์ ถูกสัตว์เลีย สัมผัสน้ำลาย หรือเลือดของสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า โดยที่ผิวหนังของเรามีแผลหรือรอยขีดข่วนที่มีเลือดออกซิบๆ การสัมผัสในระดับนี้ควรล้างบริเวณที่สัมผัส พร้อมรีบไปหาหมอ ย้ำอีกทีว่าหมอคนนะคะ เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า ระดับที่ 3 การสัมผัสที่มีโอกาสติดโรคสูง นั่นก็คือการถูกเลียหรือโดนน้ำลายของสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า บริเวณเยื่อบุตา จมูก ปาก หรือแผลลึกที่มีเลือดออก หรือการถูกกัดทะลุผ่านผิวหนังเป็นแผล หรือแม้แต่การกินเนื้อสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า การสัมผัสในระดับนี้ให้รีบล้างบริเวณที่สัมผัสพร้อมรีบไปหาหมอคน เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และฉีดอิมมูนโกลบูลินโดยเร็วที่สุด เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้หรือยังคะว่าตัวเองมีความเสี่ยงอยู่ในระดับไหน และเมื่อรู้แล้วก็รีบไปทำตามที่พี่หมอแนะนำให้ถูกต้อง และเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเรามาอยู่ในจุดที่ต้องกังวลแบบนี้ หากพวกเราเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่ดีที่สุด คือนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามโปรแกรมอย่างเคร่งครัด
พิษสุนัขบ้ามันไม่เล่นเลยนะ กัดแล้วไม่เห็นแผล อย่าคิดว่าไม่เป็นไร ติดจากสัตว์สู่คนได้ ว้ายอันตราย ฉีดวัคซีนไว้ก่อน ปลอดภัยไม่ต้องกลัว เข็มเดียวเอาอยู่ เข็มเดียวเอาอยู่ ฉีดวัคซีน อย่าปล่อยให้มันล่าช้า ปลอดภัยไว้ก่อน อย่าปล่อยให้ชีวิตต้องสูญเสียไป เข็มเดียวป้องกัน พิษสุนัขบ้าไม่มา ชีวิตมันมีค่า อย่ามองข้ามไป ฉีดวัคซีนไว้เราจะปลอดภัย ฉีดกระตุ้นทุกปีไว้เข็มเดียวเอาอยู่ พิษสุนัขบ้ามันไม่เล่นเลยนะ กัดแล้วไม่เห็นแผล อย่าคิดว่าไม่เป็นไร ติดจากสัตว์สู่คนได้ ว้ายอันตราย ฉีดวัคซีนไว้ก่อน ปลอดภัยไม่ต้องกลัว เข็มเดียวเอาอยู่ เข็มเดียวเอาอยู่ ฉีดวัคซีน อย่าปล่อยให้มันล่าช้า ปลอดภัยไว้ก่อน อย่าปล่อยให้ชีวิตต้องสูญเสียไป เข็มเดียวป้องกัน พิษสุนัขบ้าไม่มา ชีวิตมันมีค่า อย่ามองข้ามไป ฉีดวัคซีนไว้เราจะปลอดภัย ฉีดกระตุ้นทุกปีไว้เข็มเดียวเอาอยู่